แซ่บนัวครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้องไปครับผม มาพบพ้อช่องครัวข่อยเองนี่ก็หาแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องอีกตามเคยครับผมวันนี้ขอเสนอเมนู ขนมจีนน้ำยาไก่กะทิครับผมเริ่มจากต้มน้ำครับผมต้มน้ำต้มสมุนไพรครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงครับผมน้ำเดือดเอาเครื่องในครับ เนื้อไก่เขาลงไปต้มครับพอเครื่องในกับเนื้อไก่เขาสุกแล้วก็เอามาพักไว้ครับผมผมจะเอามาแยก เครื่องในกับเนื้อออกจากกันครับแล้วก็เอา หอมแดงกับกระเทียมที่ต้มไว้นะครับมาตำใส่กับพริกแกงนะครับผมตำใส่กับเนื้อไก่ครับผมพี่น้อง พอตำให้เข้ากันละเอียดดีแล้วก็ ตั้งกระทะตั้งหม้อครับผม เทกะทิลงไปครับผม เอา เนื้อไก่กับพริกแกงแล้วตำเมื่อกี้นี่ครับใส่ลงไป ไปผัดใส่กับกะทิให้หอมๆเลยพี่น้องให้เข้ากันได้ดีเลยครับผม นี่ครับ โคเล่โคเล่โคเล่หอมๆดีๆเลยครับผมที่นี่ นี่ครับกลิ่นนี่โอ้เริ่มโชยมาแล้วครับกลิ่นหอมนี่ครับผม พอได้ประมาณนี้ผมใส่สมุนไพรครับผม ตะไคร้ซอยใบมะกรูดฉีกข่าหั่นครับผม ข่าหั่นแว่นใส่ลงไปโคเล่โคเล่ให้เข้ากันพี่น้อง ตามด้วยน้ำล้างครกครับผมเคล็ดลับความแซ่บครับพี่น้องนี่ใส่ลงไปโคเล่โคเล่รอเดือดอีกรอบนึงครับพี่น้อง นี่ สุดจัดครับพี่น้อง เมนูนี่ พอน้ำเริ่มเดือดมาแล้วผมก็จะใส่กระชายครับกระชายบุบครับเอาไปตำเพราะบุบเพราะแตกๆพอครับผมเพราะมีกลิ่นหอมครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้าครับหนึ่งทัพพีครับผม แล้วก็เครื่องในที่เราต้มไว้ครับตับกับกลิ่นครับผม ใส่ลงไปโคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันครับผม นี่ สีสันหน้าตาเริ่มมาแล้วพี่น้อง ปิดฝาไปครับผม รอให้เดือดครับเดือดมาแล้วปรุงเครื่องครับผมใส่ผงปรุงรสผงนัวครับผมผมเพิ่มความหอมหน่อยซีอิ๊วขาวครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับผม นี่โคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบครับผม รสชาติตามใจชอบพี่น้องเลยครับผมมักแนวไหนใส่ไปเลยครับผมปิดท้ายด้วยหางกะทิครับผม เพิ่มความเข้มข้นให้น้ำยาเฮาครับผม ท้ายสุดๆเลยก็คือ ต้นหอมซอย ผักชีลาวลูกโดดครับผมใส่ลงไป โคเล่โคเล่โคเล่เรียบร้อยครับผมเบิ่งครับน้ำยาผม ข้นๆนัวๆเลยครับผม กับเครื่องในไก่ครับผม เอาไปราดกับขนมจีนนะครับผม เสิร์ฟครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับร้อนๆจากเตาครับพี่น้อง อื้อหือไอร้อนนึงไอถ้วยๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับราดลงไป เอาแบบจุกๆเลยครับผมพี่น้องเฮ็ดกินเองครับผม นี่ครับ โรยหนาด้วยเม็ดกระถินครับผมอื้อหือเม็ดผักเกษตรบานเฮาแล้วครับผม แต่งหนาเข้าไปเพิ่ม ความอร่อยให้เขากันครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับผม ขนมจีนน้ำยากะทิไก่ครับผมอื้อหือ ไปครับพี่น้อง แซ่บๆทำกันครับผม สวบ